สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ แปดสิบห้า กระบี่คล้ายวิชา อี ไอ ที่ใช้ออกเมื่อครู่ของซูหลี่นับได้ว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าวิชาวาดกระบี่ของตัวเขาแม้แต่น้อยและเมื่อเพลงกระบี่ชุดนี้ถูกใช้ออกด้วยผู้ฝึกยุทธระดับก่อกำเนิดขั้นที่เจ็ดมันก็ตวัดได้รวดเร็วดั่งเส้นสายอัศนี นอกจากเทียนหูที่เคยเจอมากับตัวจนไม่ได้แปลกใจอะไรแล้วทางด้านเซี่ยวหยูและเซี่ยวชวินกลับแสดงความประหลาดใจออกมาอย่างเห็นได้ชัดบนใบหน้าพวกเขาไม่คาดคิดว่าซูหลี่จะน่าเกรงขามถึงขั้นนี้ จากการลงกระบี่เมื่อครู่ของซูหลี่ความแข็งแกร่งของซูหลี่นั้นกล่าวได้ว่าอยู่ในระดับต้นๆของผู้ฝึกยุทธระดับก่อกำเนิดขั้นที่เจ็ดเช่นเดียวกันอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าเอา ไหนว่าพวกเจ้าจะสั่งสอนพวกเราให้รู้กฎระเบียบมิใช่หรือไรใหญ่พวกเจ้าทั้งสามกลับถอยหางจุกตูดไปเช่นนั้นกันเล่าหรือว่าพวกเจ้าหวาดกลัวกันเทียนหูหัวเราะเย้ยหยันออกมาในขณะที่มองเห็นชายหนุ่มรุ่นพี่ปีสองทั้งสามคน ค่อยๆก้าวถอยหลังออกไป ตอนนี้ใบหน้าของชายหนุ่มทั้งสามนั้นบิดเบี้ยวอย่างถึงขีดสุดเท่าที่มันจะบิดเบี้ยวได้ พวกมันก้มหัวลงต่ำด้วยความอับอายก่อนที่จะรีบไปช่วยเหลือสหายที่นอนบาดเจ็บอยู่แล้วรีบจากไปด้วยความเสียใจ เทียนหูมองซูหลี่ที่กำลังเดินกลับมาก่อนที่จะกล่าววาจาพร้อมกับส่ายหน้าซูหลี่เจ้าเองก็ปล่อยพวกเขาไปง่ายดายเกินไป ตอนแรกข้าคิดว่าเจ้าจะตัดข้อมือของพวกมันออกมาเสียอีก อะไรแค่เรียกเลือดเพียงเท่านี้ ไม่สมกับเป็นเจ้าเลย ฮึมซูหลี่เพียงแค่นเสียงออกมาอย่างเหนื่อยหน่ายก่อนจะเดินจากไปอย่างช้าๆไม่สนใจเทียนหู ต้วนหลิงเทียนพลันหัวเราะออกมาพร้อมส่ายหน้าเช่นกันเทียนหูหากว่าเส้นเอ็นเจ้าโดนตัดขาดออกจนหมดสิ้น นั่นยังนับว่าแค่เรียกเลือดอีกหรือไง กระบี่ไว้ที่ใช้ออกเมื่อครู่ของซูหลี่เห็นได้ชัดว่าสะบั้นเอ็นข้อมือของรุ่นพี่ขาดออกจนหมดสิ้นเรียกได้ว่าต่อจากนี้ไปมันต้องกลายเป็นคนพิการอย่างแท้จริง อะไรตัดเส้นเอ็นหมดเลยหรือเมื่อเทียนหูได้ฟังพลันตกตะลึงทันทีเซี่ยวอยู่กับเซี่ยวชวินเองก็ตกใจมากสีหน้าของพวกมันแฝงความเวทนาไม่น้อยสำหรับผู้ฝึกยุทธแล้ว หากถูกตัดเส้นเอ็นมิสู้ตัดแขนทิ้งไปดีกว่า ใบหน้าเฉยชาของซูหลี่พลันแปรแปรนเป็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกระหายในการต่อสู้ทันทีหลังจากได้ยินวาจาของต้วนหลิงเทียนเขาไม่คิดเลยว่ากระบี่เมื่อครู่ของเขาจะถูกต้วนหลิงเทียนมองออกทะลุปรุโปร่งเช่นนี้ ก็อย่างที่เขาคาดไว้ความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนเองก็เพิ่มพูนขึ้นไม่น้อย ไม่นานกลุ่มของต้วนหลิงเทียนก็เดินจากไปทิ้งเหล่านักศึกษาเก่าใหม่เอาไว้พร้อมอารมณ์ที่คุกรุ่นสถาน ผู้คนต่างหันมองหน้ากันเองด้วยความหวาดกลัวที่อยู่ในสายตา ข้าไม่คิดเลยว่านักศึกษาใหม่ปีนี้จะมีคนที่น่าเกรงขามเช่นนั้นโผล่ออกมา พวกเราต้องจดจำกลุ่มคนเหล่านี้เอาไว้ให้ดีอย่าได้พลาดไปหาเรื่องพวกเขาเข้าล่ะ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาหวาดกลัวไม่น้อย ตอนนี้เองมีร่างหญิงสาวสวมชุดสีแดงท่าทางหยิ่งยโสแถมเต็มไปด้วยความโอหังไม่เห็นหัวผู้ใดก้าวเดินออกมาจากโรงอาหาร พวกเจ้าทั้งหมดยืนทำอะไรกัน เมื่อนางออกมานางก็ถามผู้คนหน้าโรงอาหารทันทีด้วยท่าทางโอหังไม่เห็นหัวผู้ใด แน่นอนว่านักศึกษาที่สามารถเข้าสถาบันบ่มเพาะขุนพลได้คือเหล่าอัจฉริยะที่มีความทะนงตนเองและมีความภาคภูมิใจรวมทั้งหญิงอยู่ไม่น้อยเช่นนั้นจึงไม่มีใครคิดจะแยแสสตรีชุดแดงนางนี้ ท่าทางของสตรีชุดแดงดูร้ายขึ้นในทันใด เฮ้พวกเจ้าพี่หญิงลี่กล่าวถามพวกเจ้าพวกเจ้ายังกล้าเงียบไม่กล่าววาจางั้นหรือพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าพี่หญิงลี่เป็นผู้ใดเสียงสตรีสวมชุดคลุมสีน้ำตาลที่ยืนอยู่ด้านหลังของสตรีชุดแดงดังขึ้นพร้อมจ้องมองไปยังนักศึกษาโดยรอบข้าขอบอกกล่าวพวกเจ้าเอาไว้เลยพี่หญิงลี่เป็นหลานสาวของนางสนมองค์ราชาซ้ำยังเป็นลูกพี่ลูกน้องขององค์ชาย ห้าแห่ง เมืองหลวง ลูกพี่ลูกน้องขององค์ชายห้า นักศึกษาชายเมื่อครู่เริ่มเปลี่ยนท่านทิ้นท่าเป็นฮือฮาขึ้นมาเมื่อพวกเขาหันไปจับจ้องสตรีชุดแดงอีกครั้งคราวนี้ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเกรงใจทุกคนยามนี้ราวกับแปรเปลี่ยนเป็นคนละคนต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ที่แท้คือแม่นางถงลี่นี่เองข้าได้ยินเสียงร่ำลือถึงความงามเฉิดฉายของท่านมานานแล้ว แต่มิเคยได้พบเห็นวันนี้ได้พบแม่นางแล้วท่านช่างคู่ควรกับคำชมเชยเหล่านั้นนัก นักศึกษาชายกล่าวออกมาด้วยสีหน้าประจบประแจง ถูกแล้วแม่นางลี่ช่างงดงามหาใดเปรียบได้อย่างแท้จริง อาในที่สุดวันนี้เมื่อได้พบกับแม่นางลี่ข้าก็ได้รู้ว่าคำกล่าวโบราณนั้นไม่ได้ไร้ความจริงเสียทีเดียว แม่นางช่างงดงามจนมัจฉายังต้องจมวารีปักสีถึงขั้นตกนภาดวงจันทร์คงต้องอายจนต้องหลบโฉมสุดา มวลพกาเองยังต้องละอายแม่นางอย่างแท้จริง เหล่านักศึกษาชายที่ไม่แยแสถงลี่เมื่อครู่ตอนนี้พวกมันทำตัวตื่นเต้นราวกับวัวตัวผู้ติดสัตว์พบเจอตัวเมียอย่างไรอย่างนั้นนี่เพราะพวกมันอยากใช้ถงลี่เป็นสะพานไปสานสัมพันธ์กับองค์ชายห้าเพื่อความมั่งคั่งและผลประโยชน์ในอนาคตถงลี่กล่าวถามออกมาอีกครั้งด้วยใบหน้าไม่สบอารมณ์นายหญิงน้อยผู้นี้กล่าวถามพวกเจ้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นรอยเลือดนี่ยังไม่แห้งดีเหมือนเพิ่งจะมีเรื่องราวเมื่อครู่ คราวนี้เหล่านักศึกษาชายต่างพยายามเล่าเรื่องราวและลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างละเอียดให้ถงลี่ฟัง ระดับก่อกำเนิดขั้นที่เจ็ดท่าทางของถงลี่จริงจังขึ้นเล็กน้อยก่อนที่แววตาของนางจะทอประกายเรืองวูบ อันที่จริงแล้วด้วยพรสวรรค์ที่มีมาแต่กำเนิดของนางคงไม่มีวันที่จะสามารถผ่านการทดสอบใดๆของทั้งสิบแปดมณฑลจนเข้ามาร่ำเรียนในสถาบันบ่มเพาะขุนพลแห่งนี้ได้เหตุผลเดียวที่นางสามารถเข้ามาเรียนในสถาบันบ่มเพาะขุนพลแห่งนี้ได้คือการอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างนางกับองค์ชายห้าเพื่อขอสิทธิ์ในการเข้าเรียนนั่นเอง ที่สำคัญจุดประสงค์หลักในการเข้ามาเรียนยังสถาบันบ่มเพาะขุนพลครั้งนี้ของนางก็คือ การหาบุรุษที่จะมาเป็นคู่ครองของนาง นางนั้นตีค่าตัวเองไว้สูงส่งและบุรุษที่นางต้องการนั้นย่อมต้องเป็นอัจฉริยะไร้ผู้ต้านที่หาตัวจับยาก ตอนนี้นางได้ยินเรื่องราวของบุรุษผู้ที่มีเพลงกระบี่ล้ำเลิศคนนั้นถึงแม้ว่านางจะยังไม่เคยเห็นเขาด้วยสองตาแต่ตัวนางเองก็เริ่มสนใจและอยากรู้จักบุรุษหนุ่มผู้นี้ขึ้นมา ทว่ายามนี้บุรุษผู้นั้นที่ถงลี่อยากพบเจอหรือซูหลี่ ได้เดินทางมายังป่าไผ่หลังสถาบันบ่มเพาะขุนพลพร้อมกับกลุ่มสหาย นี่เพราะครานี้ที่ซูหลี่ขอท้าประลองอีกครั้งต้วนหลิงเทียนไม่ได้ปฏิเสธ ทางด้านตัวต้วนหลิงเทียนเขาไม่ได้คิดเปิดเผยความสามารถและความแข็งแกร่งทั้งหมดเพื่อไม่ให้ซูหลี่ต้องรอวันที่อาจจะไม่มีทางมาถึงอีกต่อไปเขาจงใจที่จะจำกัดขีดความแข็งแกร่งของตัวเองเอาไว้ให้เท่าเทียมกับซูหลี่เสียดีกว่า อีกทั้งวิชากระบี่ของซูหลี่ได้ไปกระตุ้นความกระหายในการเอาชนะของเขาขึ้นมาด้วยเช่นกัน ในป่าไผ่ที่เงียบสงบมีเพียงเสียงลมพัดใบไม้หวิดหวิดเทียนหูเซี่ยวหยูและเซี่ยวชวินต่างเฝ้ามองอย่างใจจดจ่อทำตัวเป็นผู้ชมที่ดี ต้วนหลิงเทียนกับซูหลี่ยืนประจันหน้ากัน ต้วนหลิงเทียนนั้นจับจ้องไปยังซูหลี่อย่างไม่วางตาสำหรับเขาตอนนี้ซูหลี่สามารถชักกระบี่และตวัดฟันมาด้วยความเร็วสูงได้ทุกเมื่อ หากเทียบกับปีที่แล้วไม่เพียงแต่ระดับบ่มเพาะของซูหลี่จะพุ่งทะยานไปไกลแต่ความเข้าใจในวิชายุทธยังสูงขึ้นอีกไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนรับมือซูหลี่กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา และพริบตาต่อมาร่าง ของเขาก็พุ่งทะยานไปอย่างน่าพรั่นพรึงประดุจกระบี่คมกล้าเล่มหนึ่งไปหาต้วนหลิงเทียนนดวยความเร็วราวกับดาวตก เหนือศีรษะของซูหลี่ปรากฏภาพเงาร่างช้างแมมมอธโบราณสิบตัว มาได้ดีต้วนหลี่เทียนจ้องมองตาไม่กระพริบก่อนที่จะเริ่มเคลื่อนที่ วิชาท่าร่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกาย ร่างของต้วนหลิงเทียนพลันแปรแปรนเป็นไร้กระดูกเคลื่อนไหวลี้ลับอัศจรรย์ด้วยความแข็งแกร่งสิบช้างแมมมอธโบราณวุบไหวไปปะทะกับซูหลี่ราวกับอสรพิษปราดเปรียวตัวหนึ่ง ในแง่ของความเร็วทั้งคู่นั้นนับว่าบรรลุวิชาท่าร่างระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงซ้ำยังมีความสำเร็จในขั้นตอนแก่นแท้ด้วยกันทั้งคู่ความเร็วจึงคู่ขี้สูสีไม่มีผู้ใดได้กว่ากัน เซี่ยวชวินตอนนี้เองพลันตื่นตระหนกขึ้นมาแววตาของเขาฉายชัดออกมาถึงความประหลาดใจถึงแม้เขาจะเคยได้ยินมาว่าความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนนั้นสูงส่งไม่ธรรมดาแต่เมื่อเขาได้เห็นมันด้วยสองตาเขาก็รู้แล้วว่าวาจานั้นไม่ได้เกินจริงแม้แต่ครึ่งคำ ฟุบฟุบ ร่างทั้งสองทะยานเข้าหากันราวกับเส้นสายอัศนีเงากระบี่สองประกาวิบวับ มุมองศาอีกทั้งท่วงท่าการชักกระบี่ของทั้งสองนับว่าไม่ต่างอะไรกับสองกระจกเงาเส้นแสงสองเส้นพลันเรืองวูบออกมาพร้อมกัน ทั้งยังพร้อมเพรียงราวกับเป็นเวลาเดียวกันไม่ผิดเพี้ยน เคร้ง เสียงปะทะกันดังสนั่นของกระบี่บังเกิดขึ้นประกายไฟพุ่งแลบปลาบปลาบก่อนที่ทั้งสองร่างจะสวนกันไปยืนสลับตำแหน่งเมื่อยืนอย่างมั่นคงทั้งคู่ก็หันกลับมาจ้องหน้ากันอีกครั้ง การปะทะกันครั้งแรกของพวกเขาเสมอ เมื่อเห็นฉากตรงหน้าอดไม่ได้ที่เทียนหูจะกล่าวออกมาบัดซบตัวประหลาดทั้งคู่แม้กระทั่งเซี่ยวอยู่กับเซี่ยวชวินยังอดไม่ได้ที่จะพยักหน้า เซี่ยวอยู่นั้นไม่คาดคิดเลยว่าความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนจะมาถึงระดับนี้แล้ว ส่วนทางด้านเซี่ยวชวินนั้นตกตะลึงอย่างถึงขีดสุดกวาดตามองทั่วตระกูลเซี่ยวของเขาบอกกล่าวได้เลยเหล่ารุ่นเยาว์ที่มีระดับก่อกำเนิดขั้นที่เจ็ดหาได้มีผู้ใดทัดเทียมกับทั้งคู่ได้แม้แต่คนเดียว กระบี่ของพวกเขาว่องไวเกินไป ทั้งหมดที่เซี่ยวชวินเห็นนั้นมีเพียงประกายแสงหนึ่งแดงหนึ่งม่วงเรืองวูบขึ้นมาในชั่วพริบตาก่อนที่จะบังเกิดเสียงดังเคร้ง แล้วทุกอย่างก็หายไป ต้วนหลิงเทียนหันไปจับจ้องซูหลี่ก่อนที่จะกล่าวถามออกมาอย่างสงสัยซูหลี่อาวุธเจ้าก็เป็นอาวุธวิญญาณนี่เหตุใดเจ้าไม่ใช้ความสามารถขยายพลังของมันเล่า ไม่ใช่ว่าเจ้าเองก็ไม่ได้ใช้หรอกหรือซูหลี่กล่าวย้อนออกมาพร้อมยิ้ม ประกายตาของต้วนหลิงเทียนเรืองวูบขึ้นมาเล็กน้อยข้าอยากเห็นขีดสุดความแข็งแกร่งของเจ้า ข้าเข้าใจแล้วซูหลี่พยักหน้าก่อนที่ขาของเขาจะกระทืบพื้นจนฝุ่นดินถูกตะกุยฟุ้งกระจายร่างกายของเขาพวยพุ่งพุ่งออกมาด้วยพลังงานต้นกำเนิดพุ่งทะยานไปราวกระบี่คมกล้าอีกครา เส้นสายสีแดงเรืองวูบขึ้นมาอีกครั้งมันแลบขึ้นมาราวกับเงาไปตรงหน้าหลิงเทียน ในพริบตาเงาร่างช้างแมมมอธโบราณเหนือศีรษะซูหลี่พลันกลับกลายเป็นสิบเอ็ดตัวแน่นอนว่ายามนี้ผลขยายพลังของอาวุธวิญญาณระดับเก้าในมือซูหลี่ถูกใช้งานแล้ว วิชาท่าร่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกาย ต้วนหลิงเทียนจับจ้องไปยังร่างซูหลี่ตาเขม็งสองขาเขาพลันขยับยกย้ายวูบไหวร่างราวกับอสรพิษตัวหนึ่งพุ่งไปยังซูหลี่เงาร่างช้างแมมมอธโบราณฉายออกมาสิบตัว และในขณะที่เขาชักกระบี่ออกมาเตรียมปะทะกับซูหลี่นั้น เงาร่างช้างแมมมอธโบราณเหนือหัวของต้วนหลิงเทียนพลันเปลี่ยนไปเป็นสิบเอ็ดตัวเช่นกัน เคร่ง กระบี่ของพวกเขาทั้งคู่ปะทะกัน พรึบ ทันใดนั้นเองมือข้างหนึ่งที่ไม่ได้ถือกระบี่ของซูหลี่พลันควบแน่นพลังงานต้นกำเนิดออกมาอย่างน่าหวาดหวั่นก่อนที่จะซัดมายังร่างของต้วนหลิงเทียน ฝ่ามือนี้กลับกลายเป็นวิชายุทธจู่โจมระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงที่มีความสำเร็จในขั้นตอนแก่นแท้อีกวิชาหนึ่ง พลังเคลื่อนย้ายจักรวาล ต้วนหลิงเทียนไม่รีรออะไรเขารีบเร่งเร้าพลังงานต้นกำเนิดโคจรหมุนวนตามแนวทางพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลทันที เขาคาดไม่ถึงจริงๆว่าซูหลี่จะสามารถฝึกฝนวิชายุทธฝ่ามือจนบรรลุขั้นสูงเช่นนี้เอาไว้อีกวิชา ฝ่ามือของซูหลี่พลันฟาดปะทะกับเกราะพลังงานต้นกำเนิดของต้วนหลิงเทียน เกราะพลังงานต้นกำเนิดของหลิงเทียนสั่นสะท้านราวระลอกคลื่นมันดูดซาบพลังทำลายของซูหลี่ก่อนที่จะหมุนวนสะท้อนกลับไปยังฝ่ามือของซูหลี่ในพริบตาจนฝ่ามือเขาสั่นสะท้านชรริกซัดหอกมาหอกนั้นคืนสนอง และเมื่อบรรลุผลเกราะพลังงานต้นกำเนิดของต้วนหลิงเทียนพลันสลายไปทันที ฟุบ และทันใดนั้นแขนข้างที่ไม่ได้จับกระบี่ของหลิงเทียนพลันแกว่งออกมาอย่างน่าเกรงขามราวกับงูเหลือมตวัดหาง ปง ฝ่ามือและอวัยวะภายในของซูหลี่นั้นยังไม่หายจากอาการสั่นสะท้านเพราะผลพลังงานที่ต้วนหลิงเทียนสะท้อนกลับมาด้วยวิชาป้องกันพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลทั้งกระบี่ในมือขวายังถูกหยุดเอาไว้ด้วยกระบี่ของต้วนหลิงเทียนยามนี้เขาไม่อาจหลบหรือป้องกันแขนที่แกว่งออกมาอย่างพรั่นพรึงของต้วนหลิงเทียนได้สุดท้ายเขาจึงถูกซัดอย่างจัง โชคดีที่ต้วนหลิงเทียนนั้นสามารถควบคุมพลังงานได้อย่างแยบคายสามารถลดพลังทำลายลงได้อย่างทันท่วงทีเขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บหนักแต่อย่างใด ซูหลี่ปล่อยร่างปลิวกระเด็นลอยออกไปตามแรงปะทะไม่ฝืนหักโหมก่อนที่เขาจะประคองร่างตัวเองลงพื้นอย่างทุลักทุเลโลหิตของเขาเหมือนหมุนวนอย่างบ้าคลั่งในร่างจนแทบกระอักออกมาเขาไม่คิดรั้งรออะไรรีบหยิบโอสถทองประสานกายระดับเก้าออกมากลืนลงไปทันทีหลังจากนั้นชั่วครู่อาการของเขาก็เริ่มดีขึ้น ต้วนหลิงเทียนชนะ เทียนหูไร้คำจะกล่าว ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าอย่างเก่งต้วนหลิงเทียนก็คงทำได้เพียงแค่เสมอกับซูหลี่ได้เท่านั้นและเมื่อเขาเห็นว่าซูหลี่ใช้ฝ่ามืออือฝาดไปยังต้วนหลิงเทียนเขาก็คิดว่าต้วนหลิงเทียนคงต้องประชัยแน่แล้ว เขาคาดไม่ถึงจริงๆว่าซูหลี่ยังซ่อนไพ่ลับใบนี้เอาไว้และเลือกที่จะปิดบังความแข็งแกร่งเอาไว้ส่วนหนึ่งมาดลอดเวลานอกจากวิชากระบี่ไว้เลิศล้ำซูหลี่กลับฝึกวิชาฝ่ามือที่น่าตกตะลึงเช่นนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อมาทำให้เทียนหูสันสถานราวกับเกวียนที่ทะยานขึ้นเนินแล้วลงเนินอย่างรวดเร็วต้วนหลิงเทียนกลับใช้วิชาป้องกันอันประเสริฐได้ในเสี้ยวพริบตาหยุดยั้งฝ่ามือของซูหลี่ก่อนที่เขาจะเหวี่ยงแขนออกไปอย่างลี้ลับซะซูหลี่กระเด็นออกมาเช่นนี้ และตอนนี้เมื่อเขาเห็นสภาพร่างกายและอาการของซูหลี่เขารู้ได้ทันทีว่าซูหลี่พ่ายแพ้แล้ว เซี่ยวหยูและเซี่ยวชวินพลันหันมามองหน้ากันเองทั้งคู่เห็นสายตาที่แฝงความหวาดกลัวเอาไว้ในดวงตาของกันและกันได้ชัดเจน ความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนเป็นเรื่องที่น่าพรั่นพรึงอย่างแท้จริงอดไม่ได้ที่เซี่ยวชวินจะถอนหายใจออกมาด้วยความชื่นชม ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย เพียงเวลาแค่หนึ่งปีเท่านั้นหลังจากที่ข้าเห็นเขาครั้งสุดท้ายแต่ความแข็งแกร่งของเขากลับเพิ่มพูนถึงเพียงนี้ ยามนี้สายตาของเซี่ยวหยูที่ใช้จับจ้องไปยังหลิงเทียนนั้นเต็มไปด้วยความซับซ้อนภาพวันเก่ายามที่ต้วนหลิงเทียนแข็งแกร่งขึ้นทีละขั้นพลันฉายวนออกมาอีกครั้ง ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกันต้วนหลิงเทียนก็โดดเด่นขึ้นมาในงานชุมนุมของเหล่าอัจฉริยะและสุดท้ายก็สามารถเอาชนะตัวเขาได้และกลายเป็นอันดับหนึ่งในงานชุมนุมมังกรซ่อนหลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็ไปส่องประกายอย่างยิ่งใหญ่ในค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะซ้ำยังก่อปาฏิหาริย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำให้ตัวเขาเองตกตะลึงจนไม่รู้จะตกตะลึงอย่างไรแล้ว ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ชายหนุ่มที่เคยมีความแข็งแกร่งเท่าเทียมกับเขาได้ทิ้งห่างเขาไปไกลโขจนถึงเพียงนี้ ต้วนหลิงเทียนข้าไม่คิดจริงๆว่าหลังจากการฝึกหนักมาถึงหนึ่งปีเต็มข้ายังเอาชนะเจ้าไม่ได้ซูหลี่กล่าวออกมาพร้อมถอนหายใจแต่เขาหาได้หดหู่ไม่อีกทั้งประกายตาของเขายังฉายชัดออกมาถึงความมุ่งมั่นและความกระหายในการต่อสู้ก็ไม่ได้ลดลงแต่ข้าจะยกเจ้าเป็นเป้าหมายของข้าและสักวันข้าจะเอาชนะเจ้าให้ได้ ข้าจะรอวันที่ได้ประมือกับเจ้าอีกต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับเบาๆซูหลี่นั้นเป็นผู้ฝึกยุทธที่จิตใจเด็ดเดี่ยวและมั่นคงในหนทางแห่งวิถียุทธมากที่สุดคนหนึ่งในชีวิต เขาไม่บังเกิดความท้อแท้เพียงเพราะล้มเหลวแม้แต่เพียงนิดเขาลุกขึ้นมาอย่างกล้าหาญและพร้อมที่จะทำการต่อสู้อีกครั้ง และแน่นอนว่าตัวตนเช่นนี้ในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเองก็มีไม่น้อยและตัวตนเหล่านั้นทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นผู้ยิ่งใหญ่และเป็นตำนานบทหนึ่งของโลกใบนี้ทั้งสิ้นพวกเขากลายเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่เรื่องระบือลือนามจนผู้คนทั้งแผ่นดินล้วนรู้จัก ต้วนหลิงเทียนมั่นใจว่าตราบใดที่หัวใจของซูหลียังคงตั้งมั่นและแน่วแน่ในวิถียุทธอนาคตของเขานั้นคงต้องเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงเรียงนามเป็นผู้ฝึกที่แข็งแกร่งจนสามารถสร้างตำนานของตนจนระบือลือลั่นได้อย่างแน่นอน หลังจากสอดกระบี่อ่อนดาราม่วงขืนฟักต้วนหลิงเทียนก็หันไปมองซูหลีและเทียนหูก่อนที่จะกล่าวถามออกมาว่าเฮ้ฝ่ายดาวขุนพลของพวกเจ้าช่วงบ่ายต้องทำอะไรบ้างหรือ เทียนหูคิดเล็กน้อยก่อนที่จะกล่าวตอบออกมาช้าๆหนิวหมังกล่าวว่าให้มาเข้าห้องเรียนให้ตรงเวลาแต่จะทำอะไรนี่ข้าเองก็ไม่รู้ แล้วของพวกเจ้าล่ะ พวกเรามีเวลาว่างตลอดทั้งบ่ายจะทำอะไรก็ได้ แต่ต้องอยู่ที่สนามฝึกซ้อม เมื่อถึงเวลาแล้วก็สามารถออกจากสถาบันและกลับบ้านได้เซี่ยวหยูกล่าวออกมาก่อนที่จะหัวเราะ อาฝ่ายดาวกุนซือของพวกเจ้าช่างดีนักใบหน้าของเทียนหูนั้นเต็มไปด้วยความอิจฉาแต่น่าเสียดายที่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ คิ้วของหลิงเทียนยกขึ้นเล็กน้อยเอาล่ะพวกเราไปกันเถอะ ได้เวลาแล้ว หลังจากเดินออกจากป่าไผ่แล้วเซี่ยวหยู เซี่ยวชวินและตัวหลิงเทียนก็มุ่งหน้าไปยังลานฝึกซ้อมส่วนซูหลี่กับเทียนหูนั้นแน่นอนว่าย่อมต้องไปห้องเรียนของฝ่ายดาวขุนพล เมื่อมาถึงสนามฝึกซ้อมหลิงเทียนก็พบว่าในสนามไม่ได้มีผู้คนมากมายอะไรนอกเหนือจากนักศึกษาของฝ่ายดาวกุนซือที่หนึ่งแล้วก็มีเพียงคนของฝ่ายดาวกุนซือชั้นปีอื่นๆเท่านั้น สำหรับตลอดช่วงบ่ายเซี่ยวหยูกับเซี่ยวชวินเองก็ไปประลองชี้แนะกับคนอื่นๆส่วนต้วนหลิงเทียนนั้นนอนบนต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่นอกเขตลานฝึกซ้อมไปเล็กน้อยและดูเหมือนจะหลับสบายไม่น้อย เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาก็สังเกตเห็นว่าคนอื่นๆได้ออกจากลานฝึกซ้อมกลับกันไปหมดแล้ว ต้วนหลิงเทียนเจ้านี่ก็สบายจริงนะเล่นหลับทั้งบ่ายเช่นนี้ ไปหาอะไรดื่มกันไหม เซี่ยวหยูที่ไม่รู้เดินมาถึงใต้ต้นไม้เมื่อไหร่เงยหน้าขึ้นไปกล่าวถามต้วนหลิงเทียน เอาไว้วันอื่นเถอะวันนี้ดูท่าที่บ้านข้าคงเป็นห่วงแย่แล้วต้วนหลิงเทียนปฏิเสธคำชวนจากเซี่ยวหยูก่อนหน้าที่เขาจะออกมาวันนี้เขาไม่รู้ว่าสถาบันบ่มเพาะขุนพลจะไม่อนุญาตให้นักศึกษาออกไปนอกสถาบันในตอนเที่ยงและต้องอยู่รับประทานอาหารกลางวันที่สถาบันเช่นนี้ ป่านนี้ไม่รู้ว่าสาวน้อยที่งดงามทั้งสองกับมารดาของเขาจะเป็นห่วงถึงขนาดไหนแล้ว ยอมได้เซี่ยวหยูไม่ได้รบเร้าอะไรเขากับเซี่ยวชวินจึงเดินออกจากสถาบันบ่มเพาะขุนพลไปด้วยกันและกลับเขตที่พักตระกูลเซี่ยว ต้วนหลิงเทียนเองก็เร่งรีบกลับท่านเข้าทันขันและเมื่อมาถึงก็เป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้ไม่มีผิดสตรีทั้งสามในบ้านล้วนเป็นกังวลและห่วงใยเขามากและเมื่อพวกนางเห็นเขากลับมาก็เริ่มยิงคำถามมากมายทันทีตั้งแต่ยังไม่เข้าบ้าน และหลังจากที่เขาอธิบายเหตุผลออกไปสตรีทั้งสามก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ค่ำคืนนั้นหลังจากที่รับประทานอาหารค่ำเสร็จต้วนหลิงเทียนก็ยังคงบ่มเพาะพลังตามวิชาก้าวมังกรจากพระสิคำสังครามเขารู้สึกได้ว่าเขาใกล้ที่จะตัดผ่านระดับไปได้แล้วแต่ดูเหมือนมันจะขาดอะไรที่สำคัญสักอย่าง ช่างมันเถอะข้าค่อยๆบ่มเพาะไปเรื่อยๆก็ได้บางทีมันอาจจะเป็นเพราะเหตุผลทางด้านอารมณ์ หลังจากที่หลับสนิทอย่าสบายตัวเช้าตื่นขึ้นมาหลิงเทียนก็เริ่มบ่มเพาะช่วงเช้าตามปกติแต่ทว่ายามนี้ในหัวใจของเขากลับไม่รู้สึกติดขัดอะไรแม้แต่น้อยและทันใดนั้นเอง ใบหน้าของต้วนหลิงเทียนก็ค่อยๆเผยร่องรอยแห่งความยินดีออกมา ปัง พลังงานต้นกำเนิดของเขาทะลวงผ่านคอขวดได้อย่างง่ายดายราวกับได้รับการช่วยเหลือจากเทพเซียนระดับบ่มเพาะของเขาพลันตัดผ่านไปอยู่ที่ระดับก่อกำเนิดขั้นที่ห้า ทันที หืมนี่มัน จริงหรือเนี่ยถึงขนาดที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาเช่นนี้ แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องสำคัญ ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนพลันสัมผัสได้ว่าพลังวิญญาณของเขามีการเปลี่ยนแปลงเนื่องมาจากการตัดผ่านระดับเมื่อครู่และตอนนี้ดูเหมือนประสาทสัมผัสรอบด้านเขาจะคมชัดมากขึ้น นี่มัน พลังวิญญาณระดับเดียวกันกับพลังวิญญาณของผู้ฝึกยุทธระดับวิญญาณแรกก่อตั้ง ดวงตาของต้วนหลิงเทียนพลันเบิกกว้างขึ้น นายน้อยเจ้ากะได้เวลาทานอาหารเช้าแล้วเจ้ากะน้ำเสียงของเคอเอ๋อดังออกมาจากด้านนอก เคอเอ๋อเจ้ากินก่อนได้เลย เดี๋ยวข้าแต่งตัวเสร็จแล้วจะตามออกไปในขณะที่ต้วนหลิงเทียนแต่งตัวความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดก็ถูกเขาค้นหาอย่างบ้าคลั่ง ตอนนี้สิ่งที่เขากำลังทำก็คือการค้นหาอาคมจารึกจากความทรงจำที่มากมายราวกับไร้ที่สิ้นสุดของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด และอาคมจารึกที่เขาค้นหาก็เป็นอาคมจารึกสำหรับผู้จารึกระดับวิญญาณแรกก่อตั้ง มีอาคมจารึกมากมายอยู่ระดับนี้และที่เขามองหาก็เอาเฉพาะแต่อาคมจารึกที่มีไว้โจมตีเท่านั้นสำหรับอาคมจารึกสายอื่นๆตอนนี้หลิงเทียนยังไม่คิดที่จะศึกษาและจารึกพวกมันตอนนี้เนื่องจากยามนี้ทุนทรัพย์ที่เขามีอยู่มันเพียงพอให้ซื้อวัตถุดิบสำหรับจารึกอาคมที่สามารถฆ่าผู้ฝึกยุทธระดับวิญญาณแรกก่อตั้งได้แค่สามชุดเท่านั้น เขาจะไม่ใช้เงินของเขาไปกับการจารึกอาคมรูปแบบอื่นๆมีเพียงอาคมจารึกสายจู่โจมเท่านั้นที่เหมาะสมที่สุดในการรักษาชีวิต หลังจากที่แต่งตัวเสร็จต้วนหลิงเทียนก็เดินออกมาลานด้านหลังบ้านปกติแม่ของเขาและสองสาวชอบที่จะมานั่งกินอาหารกันที่นี่ ในฐานะเจ้าของบ้านแล้วต้วนหลิงเทียนก็ออกกฎไว้ข้อหนึ่งว่านอกเหนือจากสมาชิกในครอบครัวของเขาแล้วอนุญาตให้เพียงฉงเฉวียนและชิ่งหรูเท่านั้นที่สามารถเข้ามาภายในลานบ้านด้านหลังได้ ลี่หลัวสังเกตเห็นใบหน้าอารมณ์ดีของหลิงเทียนลูกเทียนอะไรทำให้เจ้าแลดูน่าระรื่นเช่นนี้กัน ไม่มีอะไรหรอกท่านแม่พอดีระดับบ่มเพาะของข้าก้าวหน้าขึ้นเท่านั้นเอง ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาอย่างลวกๆตอนนี้สิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดไม่ใช่ระดับบ่มเพาะแต่เป็นพลังวิญญาณของเขาตอนนี้ความก้าวหน้าของระดับบ่มเพาะหนึ่งระดับนั่นก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่เขาเพียงช้างแมมมอธโบราณหนึ่งลบสองตัวเท่านั้นหากไปเทียบกับพวกระดับกำเนิดแก่นแท้ขึ้นไปนี่ไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ความก้าวหน้าในด้านพลังวิญญาณนั้นมันต่างกัน ตอนนี้ความสามารถของเขาสูงพอที่จะจารึกอาคมที่สามารถใช้สังหารเหล่าผู้ฝึกยุทธในระดับวิญญาณแรกก่อตั้งได้แล้ว ตัวเลวร้ายข้าได้ยินชงเหวียนกล่าวว่าตอนนี้ข่าวใหญ่ในเมืองที่กำลังพูดถึงกันไปทั่วทั้งเมืองนั้นบอกว่าเมื่อสองเดือนที่ผ่านมามีผู้หลอมโอสถระดับเก้าอายุสิบแปดปีปรากฏตัวขึ้นมาที่สมาคมผู้หลอมโอสถคนคนนั้นเป็นเจ้าใช่ไหมลี่เฟยมองไปที่ต้วนหลิงเทียนด้วยรอยยิ้มล้อเลียน นางจำได้ว่าเมื่อสองเดือนก่อนต้วนหลิงเทียนได้ปลอมตัวออกจากบ้านไปครั้งหนึ่งและดูเหมือนว่าเรื่องราวในสมาคมผู้หลอมโอสถก็เกิดขึ้นวันนั้นพอดีด้วย อะไรกันเล่า ในเมื่อเจ้าเองก็เดาได้แล้วจะถามทำไมหืมต้วนหลิงเทียนหันกลับไปจ้องตาของลี่เฟย ที่จะไล่สายตาลงมาอยู่ที่เนินอกที่แสนงดงามอบอิ่มของลี่เฟยและตอนนี้เองหลิงเทียนน้อยพลันร้อนระอุขึ้นมาและเริ่มตอบสนองต่อเพลิงอารมณ์ในใจ อันที่จริงมันก็เป็นเวลานานแล้วที่เขาไม่ได้มีช่วงเวลาทำรักกับสาวน้อยคนนี้ เมื่อลี่เฟยสังเกตเห็นแววตาทวิวหาของต้วนหลิงเทียนพวงแก้มเนียนสวยของนางพลันเจือสีแดงระเรื่อขึ้นมาก่อนที่จะมองไปยังหลิงเทียนด้วยแววตาลึกซึ้ง หลังที่สูดหายใจเข้าลึกๆและสงบสติอารมณ์ที่กำลังพุ่งพล่านต้วนหลิงเทียนค่อยๆระงับความปรารถนาที่คุกรุ่นขึ้นมาในหัวใจได้สำเร็จและออกจากลานบ้านด้านหลังไปหลังจากเสร็จสิ้นมื้ออาหาร ชงเฉวียนหลังจากที่เรียกชงเฉวียนมาพบที่ลานด้านหน้าต้วนหลิงเทียนก็หยิบพู่กันกับกระดาษออกมาก่อนที่จะเริ่มเขียนรายการวัตถุดิบที่มีจำนวนไม่น้อยลงในกระดาษ เอาล่ะ เจ้าไปรวบรวมวัตถุดิบในรายการนี้ให้ข้าโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนนี้เงินสิบล้านเหรียญเงินรับไปในขณะเดียวกันกับที่ส่งใบรายการวัตถุดิบไปให้ชงเฉวียนต้วนหลิงเทียนก็หยิบเงินทั้งหมดที่อยู่ภายในแหวนมิติของเขาทั้งสิ้นถึงหนึ่งหมื่น ศูนย์ศูนย์ศูนย์เหรียญเงินและมอบให้ชงเฉวียน ขอรับนายน้อยชงเฉวียนกล่าวตอบอย่างสุภาพแล้วเขาก็ออกจากบ้านไปทันที ทางด้านต้วนหลิงเทียนหลังจากสั่งงานชงเฉวียนแล้วตัวเขาก็ออกเดินทางไปยังสถาบันบ่มเพาะขุนพล เมื่อต้วนหลิงเทียนเดินทางมาถึงห้องเรียนของยายดาวกุนซือเขาก็เห็นว่าตอนนี้เซี่ยวหยูและเซี่ยวชวินนั่งรออยู่ในห้องแล้วเฮ้พวกเจ้าสองคนช่างมาถึงเร็วนัก เนื่องจากชั้นเรียนยังไม่เริ่มขึ้นทั้งสามคนจึงกล่าวสนทนากระซิบกระซาบกันเรื่อยเปื่อย ดวงตาของต้วนหลิงเทียนทอประกายขึ้นมาเล็กน้อยก่อนที่จะจ้องไปยังเซี่ยวชวินแล้วกล่าวถามออกมา จริงสิเซี่ยวชวินเจ้าเองก็เป็นศิษย์อัจฉริยะของตระกูลเซี่ยวแง่เมืองหลวง เจ้าทราบหรือไม่ว่าระดับบ่มเพาะที่เรียกกันว่าระดับ ธรรมชาติที่ผู้คนในเมืองหลวงของอาณาจักรพาล่องแห่งนี้กล่าวถึงมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่เพราะจากสิ่งที่ข้าได้รับรู้มาผู้ฝึกยุทธระดับธรรมชาติที่พวกเจ้าเรียกกันนั้นไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธระดับธรรมชาติแม้แต่น้อยแต่สมควรเรียกว่าครึ่งก้าวธรรมชาติเสียมากกว่าเพราะพวกเขานั้นยังนับว่าเป็นผู้ฝึกยุทธที่มีระดับบ่มเพาะเพียงระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่เก้า เท่านั้น เซี่ยวชวินส่ายหัวออกมาก่อนที่จะยิ้มเจ้ากล่าวถามได้ถูกคนแล้วคนอื่นนั้นอาจจะไม่รู้คำตอบของคำถามเจ้าแต่ข้ารู้ อันที่จริงแล้วในอาณาจักรพาล่องแห่งนี้ตัวตนที่เรียกว่าผู้ฝึกยุทธระดับธรรมชาตินั้น ส่วนมากจะแตกต่างจากผู้ฝึกยุทธระดับธรรมชาติของจริงที่ร่ำลือกันว่าสามารถควบคุมและเข้าใจวิถีแห่งธรรมชาติจนสามารถห่อเหินเดินอากาศได้ สิบแปด ผู้ว่าการมณฑลของอาณาจักรพาล่องหัวหน้าองค์รักคุ้มกันของกลุ่มการค้าทั้งสามที่กระจายกันอยู่ในแต่ละพื้นที่รวมทั้งตัวตนผู้ฝึกยุทธระดับธรรมชาติของตระกูลเซี่ยวของข้าด้วย พวกเขาทั้งหมดนั้นล้วนเป็นผู้ฝึกยุทธระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่เก้าหรือกล่าวได้ว่ามันเป็นดั่งคำกล่าวของเจ้าที่เรียกว่าครึ่งก้าวระดับธรรมชาติไม่ผิดเพี้ยน พวกเขาทำได้เพียงลอยตัวอยู่ในอากาศแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นยังไม่อาจเหินบินได้อย่างอิสระ เซี่ยวชวินค่อยๆกล่าวออกมา ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ามันเป็นดั่งที่เขาคิดเอาไว้ไม่มีผิดพระยานี่เหวียนนั้นยังเป็นผู้ฝึกยุทธที่อยู่ในระดับขั้นนี้ แล้วมีผู้ฝึกยุทธที่มีระดับธรรมชาติที่สามารถควบคุมอากาศจนเหินบินได้อยู่ภายในอาณาจักรพาล่องแห่งนี้หรือไม่ ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนพลันนึกถึงชายชราที่เป็นเจ้าพระยาของจวนเจ้าพระยาทันที แม้ว่าชายชราคนนั้นจะได้รับพิษจากพังพรธมินไร้ลักษณ์จนพลังงานต้นกำเนิดของเขาถูกสะกดเอาไว้แต่เขาน่าจะเป็นผู้ฝึกยุทธระดับธรรมชาติที่คนในอาณาจักรนี้เข้าใจหรือหากกล่าวให้ชัดเขาเป็นผู้ฝึกยุทธระดับแรกสัมผัสธรรมชาติเท่านั้น แน่นอนว่าย่อมมีเซี่ยวชวินพยักหน้าและก็กล่าวออกมาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเคารพตามข่าวลือแล้วมีอยู่ถึงสามคนที่เป็นผู้ฝึกยุทธระดับธรรมชาติที่แท้จริงแห่งอาณาจักรพาล่องแห่งนี้คนหนึ่งนั้นอยู่ในตระกูลราชวงศ์ อีกคนนั้นอยู่ที่จวนเจ้าพระยาเรืองทิและอีกคนนั้นอยู่ที่องค์กรเงายมทูต เงายมทูต ต้วนหลิงเทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยตัวเขาก็คิดว่าไม่ได้แปลกอะไรที่ตระกูลราชวงศ์จะมีผู้ฝึกยุทธระดับแรกสัมผัสธรรมชาติเพราะจะอย่างไรก็เป็นตระกูลที่มีอำนาจถึงขั้นครอบครองอาณาจักรแต่องค์กรเงายมทูตที่เป็นองค์กรนักฆ่า กลับมีผู้ฝึกยุทธระดับแรกสัมผัสธรรมชาติเป็นผู้บงการเช่นนี้ หลังจากที่เซี่ยวชวินอธิบายจบเขาก็กล่าวเสริมออกมาอีกว่าเอาล่ะเช่นนี้พวกเจ้าทั้งสองก็รู้แล้วแต่อย่าได้ไปบอกกล่าวกับผู้อื่นเชียว นี่เป็นความลับที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับอาจักรของพวกเรา ข้าเองถ้าไม่ไปก่อกวนรบเร้าท่านปู่มาแล้วล่ะก็ท่านคงไม่บอกกล่าวแก่ข้าหรอก ต้วนหลิงเทียนและเซี่ยวหยูเองก็พยักหน้ารับอย่างเข้าใจ จะมีกี่คนกันที่รู้ว่าผู้ฝึกยุทธระดับธรรมชาติที่พวกมันเข้าใจ และแพร่กระจายไปทั่วอยู่ด้านนอก แท้จริงแล้วยังเป็นผู้ฝึกยุทธระดับวิญญาณแรกก่อตั้งครึ่งก้าวธรรมชาติเท่านั้นเซี่ยวชวินถอนหายใจออกมาเบาๆหลังจากที่สนทนาครั้งนี้ต้วนหลิงเทียนเองก็เริ่มเข้าใจโครงสร้างและการกระจายอำนาจภายในของอาณาจักรพาล่อง ในอาณาจักรนภาล่องแห่งผู้ฝึกยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดคือคนของราชวงศ์ผู้ฝึกยุทธทรงพลังที่อยู่ในระดับธรรมชาติของราชวงศ์นั้นได้รับการกล่าวขานว่าแข็งแกร่งที่สุด